สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ninew channel นะคะ วันนี้นิวจะพามาพบกับข่าวสารดีๆของประเทศเมียนมา ซึ่งนางอองซานซูจีได้ออกมาระบุว่าซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า จากประเทศอินเดียแล้ว ซึ่งเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเวลา แปดโมงเช้าตามเวลาท้องถิ่นของประเทศเมียนมา ซึ่งตรงกับเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของเวลาประเทศไทย นางอองซานซูจีได้กล่าวสารอวยพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่แก่ประชาชนชาวเมียนมา ซึ่งนางอองซานซูจีได้หยิบยกสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า มาพูดกับประชาชนเป็นประเด็นแรกโดยเธอได้กล่าวว่าเรื่องที่ประชาชนกำลังต้องการทราบมากที่สุดในขณะนี้ คือเรื่องการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อนำมาฉีดให้แก่ประชาชน ว่าจะเริ่มเมื่อใด เธอบอกว่าขณะนี้รัฐบาลได้เซ็นสัญญาซื้อวัคซีนล็อตแรกจากประเทศอินเดียแล้ว และเมื่อหน่วยงานซึ่งมีอำนาจในอินเดียอนุมัติ การใช้วัคซีนตัวนี้รัฐบาลจะรีบนำเข้ามาโดยทันที ซึ่งนางซูจีระบุว่าโดยตามกำหนดการที่วางไว้วัคซีนล็อตแรกที่จะนำมาจากอินเดีย จะถูกฉีดให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ก่อนเป็นกลุ่มแรกประมาณเดือนกุมภาพันธ์นี้ จากนั้นจะขยายกลุ่มผู้ที่ต้องได้รับวัคซีนเป็นลำดับต่อไป จนกระจายลงไปถึงประชาชนทั่วไป อย่างไรก็ตามระหว่างที่ยังไม่มีวัคซีนเข้ามานางอองซานซูจีได้ขอร้องประชาชนทุกคนให้ปฏิบัติตัวตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ที่ได้ถูกประกาศออกมาแล้วอย่างเคร่งครัด แต่นางอองซานซูจีไม่ได้บอกรายละเอียดของสัญญาที่เซ็นกับทางอินเดียไปแล้วว่าวัคซีนที่จะนำเข้ามาล็อตแรกมีจำนวนเท่าใด ซึ่งบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพของอินเดีย หรือพารันไบโอเทคร่วมกับสถาบันวิจัยไวรัสวิทยาของสภาวิจัยทางการแพทย์แห่งอินเดีย กำลังอยู่ในขั้นตอนการคิดค้นวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า โดยเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ได้มีการทดลองทางคลินิกระยะที่ สาม มีอาสาสมัครจากทั่วประเทศกว่า สองจุดหก หมื่นคนเป็นผู้รับการทดลองสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศเมียนมาเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา เริ่มมีสัญญาณดีขึ้น โดยพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเพียงแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คนนับเป็นวันที่ สิบเจ็ด ติดต่อกันที่มียอดผู้ป่วยในประเทศเมียนมาเพิ่มขึ้นไม่ถึง หนึ่งพัน คนต่อวัน เริ่มจากวันแรกคือวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่พบผู้ป่วยเพิ่ม เก้าร้อยแปดสิบเก้า คนจากเดิมที่มีผู้ป่วยในประเทศเมียนมาถูกพบเพิ่มขึ้นวันละมากกว่า หนึ่งพัน คนติดต่อกันมาหลายเดือน แม้จำนวนผู้ป่วยสะสมเมื่อวานได้ขึ้นไปสูงถึง หนึ่งแสนสอง หมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบห้า คน แต่จากจำนวนผู้ป่วยที่พบเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลง ส่งผลต่อยอดผู้ป่วยที่กำลังอยู่ระหว่างการรักษาหรือ Active Case ก็ได้ลดลงมาเป็นลำดับ ซึ่งยอดของ Active Case ของประเทศเมียนมาเมื่อวานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกสิบเก้า คน ลดลงมาอยู่ในระดับเดียวกันก่อนการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน ซึ่ง Active Case อยู่ในวันนั้นก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยหนึ่ง คน Active Case ของประเทศเมียนมาเคยขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย คน ในวันที่ ห้า ธันวาคม จากนั้นเริ่มมีแนวโน้มลดต่ำลงต่อเนื่อง ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตจาก covid สิบเก้า ในประเทศเมียนมาขณะนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด คน โดยเมื่อวานในประเทศเมียนมามีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก สิบเจ็ด คน และมีผู้ได้รับการรักษาจนหายแล้ว หนึ่งแสนเก้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด คน สำหรับข่าวสารนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับสำนักงานที่ปรึกษาแห่งรัฐของประเทศเมียนมาสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง และคอมเมนต์ลงมาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ทางช่อง Ninew Channel ขอเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ